เหมือนเหมือนมีพลังงานบางอย่างครับ โดนแล้วครับ จับกล้อง ไซส์ก็สวยอยู่ ครับ ประกอบการครับ เหยื่อค่ายนี้ใช้แล้วไม่ผิดหวังครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาช่อนครับ แถวแถวบ่อกุ้งนะครับแถวบ้านเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งครับ เขารอเขาบอกให้มาตีปลาในบ่อให้ดูครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น กระดี่ครับกระดี่จากค่ายฮันเตอร์นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ ตีเลาะยกขึ้นยกไปยกมาครับมีตัวเดียว กัดแน่นอนครับถ้าเจอนะครับ action สวยมากครับ คันที่งัดมาก็จะเป็นคันเนเมซิสครับจากค่ายฮันเตอร์สายพี่สองคนนอนผัด ฝากเลยครับกระดี่ฮันเตอร์ครับ